<laughs> อะไรเธอจะเชิดสิงโตหรือไง เออเนาะใบบุญเนาะ อะไร เธอน่ะไม่ต้องเลยขี้แกล้ง นกบินพึบพับพึบพับเลย หว่านข้าวให้นกกิน ทำอะไรน่ะคนนั้นน่ะ ฮะ เล่นอะไรน่ะ ฮะ ไปเดินเล่นใกล้ๆนะ ไป ไป ไปสิ อยู่ใกล้ๆโอ้โหดีใจโอ้โหดีใจ อยู่เล่นใกล้ๆนะ เอาไปสิ ไปสิ มาแล้ว มาแล้ว ลมเย็นๆนะ เออ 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 หลวงพี่ไม่ได้พาไปไกลนะ หลวงพี่ ต้องไปทำงานต่อ นะ แก ไอหมาแก กระโดดโลดเต้น ว่าไง ว่าไง น้ำของพี่เอาไว้ฉันลูก อาบน้ำเลยวันนี้เราอะอาบน้ำเลยอะ อาบน้ำเลยตัวเหม็นน่ะ อะไร โนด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 ดูคนโน้นโนด ดูคนโน้นโนด เกิดอะไรขึ้นกับคนโน้นโนด ไอ้เท่าเอ้ย ไอ้เท่าเอ้ย ว้าย ไอ้เท่าเอ้ย มานี่มาลูกมามาหลับมา เร็ว โอ้โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยชีวิตคนแก่โอ้ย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  ชีวิตหมาแก่โอ้ย <laughs> มา มา มาพี่เร็ว เร็วเร็ว พี่หลับครับ เฮ้ยอะไรอ่ะของเขาเฮ้ย อะไรอ่ะของหลวงพี่ต่างหากอ่ะเฮ้ยหลวงพี่เอาน้ำมาฉันน่ะ ของตัวเองมีเหรอ ของตัวเองมีเหรอ เฮ้ย อยากได้ของเขา ฮึบปุ๊บ ฮึบปุ๊บ น้ำลูกของพี่เอาไว้ฉันหลวงพี่ยังฉันน้ำไม่หมดเลย ฉันน้ำหมดหนูค่อยเอาไปเล่น น้ำเหลืออยู่ไหน น้ำเหลืออีกนิดนึง น้ำยังไม่หมด อย่าเพิ่งจอง พี่หลาบก็จองนานแล้วด้วย ของพี่หลาบเขา จะไปเล่นอะไรไปคุกฝุ่นที่ไหนมาอีก อยากได้ไหม อยากได้ ขอ สวัสดีครับช่วยๆเอาอีกช่วยๆกว่านี้สวัสดีครับ สวัสดีครับช่วยๆเร็วจะเอาไหมล่ะ จะเอาไหมครับ โอ้โห ชีวิตหมาแก่ <laughs> ใส่หัวดอกแดกดอกแดก ไปละอีอ้วนไปละอีอ้วนไปเฝ้าพี่เขาละ อีอ้วนไปละ ความสุขของหมาก็มีแค่นี้แหละ